ก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ยังมีผู้ชมอีก 91% นะครับผมที่ไม่กดติดตามผมนะครับผมอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง แล้วก็กดไลค์ให้กับผมด้วยนะครับผมแล้วก็ไปดูคลิปกันเลย
ข่าวด่วนครับข่าวด่วนฉุกเฉินครับฉุกเฉินนะ ด้านหลังผมก็คือสึนามิอะไรก็ไม่รู้นะฮะซึ่งมันมีความสูงเป็นพันเมตรเลยนะฮะผมแนะนำให้แบบว่าทุกๆคนรีบอพยพนะครับเพราะว่ามันกำลังมุ่งหน้าไปที่เมืองของทุกๆคนนะครับขณะนี้อย่างรวดเร็วนะฮะผมส่วนผมตอนนี้ก็ต้องอพยพเหมือนกันนะฮะไม่นั้นผมอาจจะไม่มีชีวิตรอดมารายงานข่าวนะครับผมโอเคครับผมรีบอพยพเดี๋ยวนี้เลยนะฮะ
สึนามิเหรอเนี่ยสึนามิกำลังมาที่หมู่บ้านของเราเนี่ยโอ้บรรยากาศแล้วฉันจะต้องรีบไปบอกตองแล้วก็บอกเบนเนนให้รีบอพยพ เดี๋ยวนะฉันอพยพไปแล้วนะไม่ต้องรอเดี๋ยวนะแมวฉันรีบอพยพก่อนฉันอีกแล้วเนี่ยโอ้ my god นั้นฉันจะต้องรีบไปบอกตองแล้วล่ะตอง ตองอยู่บ้านไหมเนี่ยตองเราต้องรีบอพยพเดี๋ยวนี้นะเพราะว่าสึนามิมันกำลังจะมาที่บ้านอ่ะ ไม่ใช่มาที่บ้านมาที่หมู่บ้าน
จึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ
ตองทำอะไรอยู่เนี่ยตองมีความสุขลงได้ไงเนี่ย
เอ้า ฉันเต้นอยู่ไงทำไมเหรอทำไมถึงไม่มีความสุขไม่ได้
ตองเนี่ยตองก็เปิดทีวีอยู่ไม่ใช่เหรอเมื่อกี้มันมีข่าวว่าสึนามิโค้กหรือว่าแฟนต้าอะไรสักอย่างอะไรมันกำลังจะมาที่หมู่บ้านของเราอ่ะเราต้องรีบอพยพเดี๋ยวนี้นะตอง
รีบอพยพฉันว่าเขาอพยพไปตั้งแต่เมื่อคืนแล้วนายไม่รู้เหรอเนี่ย
เอ้าใช่เหรอแล้วตอนนี้มีเครื่องบินเหลือสักลำไหมอ่ะ
เฮ้ยเครื่องบินบ้าอะไรหมู่บ้านเราไม่เคยมีเครื่องบินอยู่แล้ว
แล้วทำยังไงอะตองพวกเราต้องตายแน่เลยอะต้องทำยังไงอะ
อืฉันว่าเราไปสร้างฐานกันไหมแบบไปหาของมาสร้างฐานที่แข็งแรงกันดีกว่านะ
หมายถึงฐานทัพลับใต้ดินอะไรงี้เหรอตอง
อ๋อใช่อะไรประมาณนั้นแหละกัน
โอเคโอเคนั้นเธอไปหาเสบียงงั้นเดี๋ยวฉันจะไปเอาของอุปกรณ์การช่างมาโอเคไหม
โอ้ โอเคโอเค
เราต้องเอาของสำคัญไปเช่นโทรศัพท์เพราะว่าต้องเอาไว้โทรหาทุกๆคนนี่แล้วก็พัดลมด้วยเราเอาพัดลมไปเพราะว่ามันจะทำให้เราแบบว่าไม่ร้อนนะแล้วก็เอานี่ไปด้วยปุ๊บนี่เป็นกีตาร์เพื่อเราเหงาๆแล้วก็เอาอาหารไปนี่พวกแครอท ปุ๊บแล้วก็บีทรูทแล้วก็ผักกาดโอเคเราจะได้ไม่อดตายโอเคแล้วก็เราจะเอาเครื่องซักผ้าไปด้วยเพราะว่าเราจะเอาไปซักผ้าข้างในนั้น โอเคปุ๊บเอาละ แล้วฉันก็ต้องวางบล็อกกลับเหมือนเดิมก่อนโอเคต่อไปเราต้องเอานี่อาหารนี่มีพิซซ่านะแล้วก็ต่อไปเป็นตู้เย็นโอเคเอาไปทั้งตู้เย็นเลยแล้วกันหวังว่าตู้เย็นฉันจะมีอาหารนะโอเคส่วนเราต้องหาของสร้างบ้านด้วยของสร้างบ้านก็คือโอ้ยน้ำก็สำคัญเหมือนกันโอเคนั้นเราเอาน้ำไปด้วยดีกว่าเดี๋ยวเราจะอดน้ำตายนะมนุษย์อดน้ำตายไม่ได้โอ้แล้วก็ห้ามลืมนี่ด้วยเขาเรียกว่า ลูกเต๋าเอาไว้เล่นเผื่อเราเบื่อๆนะโอเค โอ้นี่ไงของสร้างบ้านเรามี ที่ขุดแล้วก็แท็บดอนะเอาไว้ทำเป็นประตูโอเคเดี๋ยวเราจะไปสร้างบ้านกันดีกว่าหวังว่าตองจะเสร็จแล้วนะโอเคเราไปพบตองกันดีกว่า
ฉันอยู่หลังบ้านกัน
ไหน ไหนเธอเอาอะไรมาบ้างเนี่ย
เออนี่นะอันนี้เป็นตุ๊กตาเอาไว้ขี่คอสำคัญกับฉันมากเลยนี่ไง
ฮะ โอ้มันสำคัญยังไงเนี่ยตองนี่สำคัญจริงๆก็คือพวกขวดน้ำเนี่ยเธอไม่รู้เหรอว่าขวดน้ำมันสำคัญนี่เอาไปเลย
ฉันมีสองตัว
นี่
เออสำคัญแต่ฉันก็ยังมีอีกนะมีสิ่งหนึ่งที่สำคัญ
อ่ะฮะ
เออนี่ไง
อะไรอ่ะ
โถส้วม
เออก็สำคัญอยู่นะตอง โอเคเราต้องรีบสร้างฐานแล้วตองมันนั่นเดี๋ยวพวกสึนามิมันกำลังจะมานะตองโอเคเราสร้างตรงนี้ดีไหม
แต่
โอเคเราต้องขุดหลุมลงไปก่อนนะตองนี่อย่างนี้เลยแต่งั้นเราก็เอาแบบว่าประตูมาปิดไว้อย่างนี้
ได้
นี่ให้เราลงได้ไงเห็นปะ นี่
เฮ้ยทำไมแกฉลาดอย่างงี้เนี่ย
ใช่เราลงไปเลย มาเร็ว
ฉันลงมาด้วยโอ๊ย
โอเคต่อไปเราต้องขยายให้มันใหญ่กว่านี้นะตองเอาความสูงเราต้องขุดลงไปอีกนะ
นี่
ปึ๊บปึ๊บ
เดี๋ยวฉันช่วยฉันช่วย
ประมาณนี้ก็น่าจะได้นะเราก็ทำให้มันกว้างๆหน่อยนะตองเอาละกว้างประมาณนี้ก็น่าจะได้นะตองแต่ว่ามันดูมืดไปหน่อยอ่ะตองเอาท็อชมาไหมท็อช
Torch เหรออืมเหมือนจะเอามานะ
โอเคนั่นปักให้สว่างสว่างเลย
นี่ จะปักเหมือนแบบบ้านหมอผีเลยดีไหมนี่ๆๆสว่างพอไหม
โอ้ ไอ้นี้ก็สว่างเกินนะฉันแทบจะร้อนแล้วล่ะเดี๋ยวฉันวางพัดลมก่อนแล้วกันนะถ้ามันแบบว่าจะสว่างขนาดนี้
เฮ้ย เอาพัดลมมาด้วยเหรอ
ใช่ใช่เอาพัดลมมาด้วยนี่
ฉันมีเตียงด้วยนะนี่ของสำคัญเตียงของฉันอ้าววางไม่ได้เหรอ
เธอเอาเตียงมาทำไมเนี่ยแต่ว่ามันก็สำคัญจริงๆแหละนะฉันจะวางของสำคัญของฉันเหมือนกันนี่คือเครื่องซักผ้านะ นี่อันนี้
เครื่องซักผ้าเหรออืม
ใช่เครื่องซักผ้ามันก็สำคัญนะตองแล้วฉันก็เอาโทรศัพท์มาด้วยแล้วก็เอากีตาร์มาด้วยแล้วก็นี่ฉันเอาของกินมาด้วยนะตองมันคือพิซซ่านั่นเองฮ่าฮ่า
ฉันมีเตียงมาเผื่อแกด้วยนะเนี่ย โอ๊ยทำไมเตียงมันซ้อนกัน
ทำไมเธอวางแบบว่าสะเพร่าขนาดนี้เนี่ยตอง
เออฉันว่าเราไม่ควรนอนใกล้กันเกินนะเพราะเราเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย
ไม่เป็นไรฉันไม่จำเป็นต้องใช้เตียงหรอกนี่ฉันเก็บไว้เองแล้วก็โอเคฉันจะต้องวางพวกแบบว่าอาหารก่อนนะนี่นี่นี่อ๋อฉันเกือบลืมบางอย่างไปตองถ้าเราไม่เอาบันไดมาเนี่ยเราจะขึ้นไม่ได้นะนี่เราต้องวางบันไดด้วย
อ้าว เดี๋ยว
วาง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 
ฉันรู้สึกว่าเราต้องมีห้องน้ำอยู่ด้านล่างนะเราจะมีห้องน้ำรวมกับห้องนอนเลยเหรอ
ถ้างั้นเธอก็ต้องขุดหลุมเพิ่มมานะซึ่งฉันว่าต้องขุดตรงนี้ตอง
ขุดลงไปเลย
ขุดลงไปเลยเหรอโอเค ประมาณนี้ได้ไหมตอง
ได้โอเคดีมากกัน
เอา แล้วเราก็ขุดเป็นห้องน้ำ
ต้องขยายนิดหนึ่ง
โอเคเราก็ต้องทำตรงนี้ให้มันสูงๆหน่อยเพราะว่าถ้าห้องน้ำแคบไปมันก็จะแบบว่าถ่ายไม่ค่อยสะดวกใช่ไหมตอง
ใช่แต่ฉันว่าเราต้องมีอะไรมากั้นประตูหน่อยไหมไม่งั้นกลิ่นมันจะโชย
มีอะไรมากั้นประตูเหรอนั้นฉันจะต้อง
โอ๊ยแต่ฉันลืมไปอย่างหนึ่ง
จะลืมอะไรอ่ะ
ฉันลืมเอาประตูมาน่ะสิ
โอ้ยนั้นขึ้นไปเอาประตูกันเถอะเราไปกันสองคนก็ได้นะ
เออเดี๋ยวฉันไปเอาเองก็ได้
โอเคโอเค
อ้าการช่วยด้วยช่วยด้วยสึนามิมาแล้วกัน
เอ้ย อะไร สึนามิอะไรตอง
กันขึ้นมาเร็ว
ขึ้นมา
ฉัน กลัวนี่มันมาแล้วการบ้านการไปหมดแล้ว
เฮ้ยตอง แล้วตอนเธอได้ประตูมายังเนี่ย
ฉันได้มาแล้วฉันกำลังจะลงแล้วฉันก็เห็นสึนามิมันมาใกล้
โอเคโอเคนั้นรีบลงกันเถอะรีบลงกันเถอะตอง
เฮ้ย
เร็ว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 ปิดประตูปิดประตู
ฉันลืมปิดฉันลืมปิดปิดให้หน่อยเดี๋ยว
โอเคโอเคโอเค
ฉัน ได้ประตูแล้วฉันจะลงไปทำห้องน้ำ
ไหนเธอได้ประตูมาแล้วใช่ไหม โอ้ฉันยังขุดไม่เสร็จเลยเนี่ยฉันต้องมาขุดเพิ่มอีกเนี่ย นี่แล้ว
ฉัน ไปเอาของสำคัญอย่างหนึ่งของฉันมาด้วย
อ่ะฮะ
มันคืออ่างอาบน้ำ
ทำไมเธอวางไม่สวยเนี่ยแต่เธอวางแบบว่าขวางทุกอย่างหมดเลยอ่ะ
โอ้ ฉันวางผิด ฉันขอโทษนะเดี๋ยวฉันติด เดี๋ยวฉันจะเป็นคนทำเองเดี๋ยวเธอไปรอด้านบนแล้วกัน
เอ้ย ว่าแต่เราจะไป เอาน้ำมาจากไหนอะตอง
เออฉันลืมคิดเรื่องนี้ไปเลยอะ
หวังว่าเธอจะไม่ใช้น้ำกินนะ
ฉันมีน้ำกินเยอะอยู่นะน่าจะพอดีเลย
โอเคงั้นขึ้นไปรอข้างบนแล้วกันนะ
ได้เดี๋ยวฉันจะเป็นคนสร้างเอง
เฮ้ย ระหว่างนี้ก็นอนรอตองดีกว่านะเนี่ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเสร็จแล้วเหรอตองห้องน้ำเนี่ยหืม
เฮ้ยการ ห้องน้ำเสร็จแล้วแต่ว่านายนอนเตียงฉันทำไมเนี่ยไหนนายบอกนายไม่นอนเนี่ย
เฮ้ยโอ้ห้องน้ำก็สวยเหมือนกันนะเนี่ย โอเคโอเคสีชมพูหวานแหววเลย มีประตูด้วยโอเค
เอาก็บ้านฉันมันเป็นของสีชมพูทั้งนั้นเลย
นั้นเรามากินมื้อเย็นกันหน่อยดีกว่าเอ๊ะแล้วพิซซ่ากับผักฉันหายไปไหนหมดเนี่ย ตอง
เออ
หายไปไหนหมด
หือฉันว่าฉันก็ไม่รู้สินะ
ตองนี่เธอแอบกินทุกอย่างหมดเลยเหรอเนี่ย
ฉันเปล่านะมันไม่ได้หายไปไหนเลยมันอยู่ในท้องฉันตรงนี้นี่เองเนี่ย้
โอ แล้วน้ำล่ะน้ำอ่ะฉันเอาน้ำมาหลายขวดมากเลย
น้ำเหรอ อืมฉันเหลือมีสิ่งหนึ่งให้เธอนะเนี่ย ชานมไข่มุก
แก้วเดียวเนี่ยนะตองโอ้
โอ้แก้วเดียวก็กินนะกินได้นะมันอิ่มนะเว้ยแล้วก็มีนี่ไงอาหารสิ้นคิดผัดกะเพราไข่ดาวหนึ่งจาน
มี ผัดกะเพราไข่ดาวหนึ่งจานโอ้แล้วฉันจะอิ่ม
เหลือที่ฉันอีกสองจาน
อิ่มได้ไงล่ะเนี่ย งำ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 เนี่ยกินแก้วเดียวก็หมดแล้วเราจะอยู่รอดได้ไงเนี่ยฉันว่าสึนามิเนี่ยมันต้องท่วมมาเป็นเดือนๆแน่ตอง
อุ๊ย โอ๊ยแล้วเราจะอยู่ยังไงดีเนี่ยอาหารเสบียงก็หมดฉันว่าฉันต้องเป็นคนไปหาเอง
เธอจะไปหาเสบียงเหรอเธอเป็นผู้หญิงนะฉันคิดว่ามันอันตรายเกินไปฉันว่าอ๋อฉันรู้แล้วล่ะฉันลืมหยิบบางอย่างมามันก็คืออาหารแมวของไบเนนนะตอง
ใช่ จะ อาหารแมวไม่เน้นอ๋อแล้วทำไมนายไม่เอาไม่เน้นมาด้วยเนี่ยหือ
เอาไบเนนรีบอพยพไปก่อนแล้วนะสิแบบว่าไม่รอฉันเลยอ่ะเอ้ยแต่ว่านี่ฉันมีนี่อยู่
โอ้โฮ
ตู้เย็น ปึ๊บ
เฮ้ย
ลองดูไหมว่า
นี่นายมีของดีแต่ไม่บอกฉันเลยเหรอเนี่ย
นี่ลองดูไหมในตู้เย็นมีอะไรบ้าง
เออ ไม่มีอะไรเลยอ่ะ
ไม่ อืมจริงๆมันก็เหลือผัดกะเพราอีก2จานนะแต่ฉันเก็บไว้กินเองน่ะ
ถ้างั้นเราต้องกินผัดกะเพราไปอีก7 วันแล้วเนาะไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวฉันลองไปดูข้างบนซิว่ามันเป็นยังไงบ้างอะตอนเนี้ยโอ้ยโอ้โหยมันมิดหัวตองช่วยมาดูสิมันคือน้ำอะไรอะตองลองชิมได้ไหม
โอ๊ย อืม อืมแฟนต้าเหรอน้ำส้มเหรอหรือว่าเป็นโคลา
อ้าวไม่ใช่ น้ำโค้กเหรอตอง
น้ำโค้กเหรอใช่เหรอฉันรู้สึกเป็นแฟนต้านะกัน
เออฉันเดี๋ยวฉันลองชิมดูสิอืม
อ้าว
มันคือน้ำโค้กเน่าจะชัดเลยตองมันไม่ใช่แฟนต้าตรงไหนน้ำโค้กเน่าเนี่ย
โอ้ แล้วแกไม่กินประทังชีวิตเหรอเนี่ยฉันว่ามีอาหารมาถึงแบบหน้าทางที่พักเราเลยนะเนี่ย
เฮ้ย เออฉันก็ไม่รู้เหมือนกันสิฉันไม่ค่อยอยากจะกินน้ำโค้กเน่าสักเท่าไหร่เพราะว่ามันปนเปื้อนไปด้วยแบบว่าเศษไม้พวกเศษดินอะไรต่างๆนะเพราะว่ามันมาไกลมากนะสึนามิเนี่ย โอ้ยเธอเอามาเปิดเพลงฟังด้วยเนี่ย
เอามาฟังข่าวไงนี่มันวิทยุนะเว้ย
อ๋อโอเคในเออในเปิดข่าวด้วยสิ
แกไม่ฟังอัปเดตข่าวเลยเหรอ อืมฟังนี่
สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ทุกคนอาจจะรู้ว่าตอนนี้สึนามิมายังในเมืองของท่านแล้ว และผมจะบอกไว้ว่านักวิทยาศาสตร์คำนวณไว้ว่าสึนามินี้จะหายไปในอีก1 เดือนนะครับ ขอจบรายงานข่าวเพียงเท่านี้
1 เดือน 1เดือนเลยเหรอการ
หนึ่งเดือนแล้วเหรอตอง ไม่อะฉันอยู่ไม่ได้แน่นอนตอนนี้อาหารเรามันใกล้หมดแล้วผัดกะเพราก็เหลือแค่จานเดียวกินวันนี้เดี๋ยวก็หมดแล้วอะตองเราทำไงกันดีเนี่ย
อืม ฉันไม่รู้อะแต่ว่าฉันขอโทษนะฉันไม่คิดว่ามันจะอยู่นานถึง1เดือนน่ะฉันคิดว่า2วัน3วันมันก็หมดเนี่ย
โอ้ยตอนนี้เวลาก็น่าจะผ่านมาประมาณ5 เดือนแล้วนะครับ ผมต้องขออภัยจริงๆนะครับที่บอกว่าสึนามิจะหายภายใน1 เดือน ผมขอโทษทุกคนจริงๆนะครับ ผมไม่มีคำไหนที่จะมาแบบว่าลบล้างคำขอโทษของผมได้นะครับ ผมขอโทษทุกคนจริงๆเอ้ยหยุดขอโทษได้แล้วเฮ้ยตองนี่มันก็ผ่านมา5-6 เดือนแล้วว่าฉันยังไม่ได้กินข้าวเนี่ยฉันผอมมากๆเลยเนี่ยแล้วอะไรเนี่ยนี่เธอทำอะไรวะเนี่ย
เออมันไหลเข้ามาไงการแต่ว่าการกินน้ำโค้กบูดนี้ไปก่อนก็ได้นะ
ไส้กรอกอีสานก็ไม่ได้กินนะเพราะมันบูดแล้วอะเธอเอาไปกินเองเลยมันบูด
โอ๊ย
มันเป็นของบูด
ทำไมทำอย่างงี้อะจริงๆมันก็มีของบูดอยู่ในตัวอีกนะเนี่ย
ฉันสงสัยอย่างเลยว่าทำไมเธอเองโอ้เธอนี่เธอหามาได้แค่นี้เองเหรอเนี่ยที่เธอขึ้นไปเนี่ย
นี่ฉันมีแตงกวาดอง เออฉันนี่มีปลาอีกแต่ว่ายังไม่ได้ย่างอะ
แล้วเราจะย่างไงฉันต้องกินแบบซาชิมิเหรอเนี่ย
ใช่
โอ้โอเค
ฉันมีก๋วยเตี๋ยว1ชามฉันให้เธอเลย
อะ อุ้ย ฉันสงสัยจริงๆว่านี่เธอไปร้านค้าหรือขึ้นไปท่ามกลางใต้น้ำวะเนี่ยทำไมเธอหาของได้เยอะจังเลย
ฉันขึ้นไปแล้วฉันก็เจอแม่ค้าบอกว่าก๋วยเตี๋ยวไหมจ๊ะก๋วยเตี๋ยวบูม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 อย่างเงี้ย
<laughs> ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าข้างบนมีนางเงือกหรือเปล่าที่เธอเล่ามาทั้งหมดเนี่ย
ฉันเธอต้องออกไปดูเองอะถ้าไม่เจออะไรแต่ว่าฉันขอทุบวิทยุบ้านนี้ก่อนแล้วกันนะเนี่ย
เออฉันคิดว่าเธอน่าจะมีความสุขกับโลกข้างล่างมากกว่าโลกข้างบนเนี่ยดูเธอแบบมีความสุขดูไม่กังวลอะไรเลยอ่ะโอ้โห
ก็มันก็เหมือนบ้านหลังหนึ่งนี่พัดลมก็มีแต่ว่าเราใช้ไฟได้ยังไงวะเนี่ยไฟไม่ช็อตได้ไง
เออฉันก็สงสัยเหมือนกันนะเนี่ยโอเคงั้นฉันกินอยู่เตียก่อนแล้วกันงำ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  อืมโอ้ยโอเคฟันหายรอแล้วโอ้
เฮ้ยกินก๋วยเตี๋ยวฟันหายเหรอเลยเหรอ
เอ้ยใช่ฉันหวังว่าเออสึนามินี่จะหายไปโดยเร็วนะเนี่ย
แต่ว่าฉันมีความจริงจะบอกอย่างหนึ่งนะกานต์
ความจริงคืออะไรอ่ะ
คือจริงๆแล้วฉันไม่ได้เจอพ่อค้าหรือแม่ค้าอะไรทั้งนั้นเลย แต่ว่าฉันมีนี่ไงเจ้าวิเศษเป็นเจ้าตุ๊กตาวิเศษที่มันเสกของให้ฉันทุกอย่างแต่ฉันก็แบบ เออฉันโกหกเธอว่าฉันไปเจอพ่อค้าขายก๋วยเตี๋ยวในน้ำอะ
โอ้โอเคนั้นตุ๊กตาวิเศษฉันขออะไรบางอย่างเธอได้ไหมฉันขอให้สึนามิหายไป มามันวิเศษจริงไหมเนี่ยตุ๊กตาตัวนี้เนี่ย เฮ้ย
ใช่มันวิเศษมาก
ตอง
โอ๊ย บ้านฉันยังอยู่ดีอยู่เลย
บ้านฉันพังหมดแล้ว
เฮ้ยทำไมบ้านแกโอ้โฮ
ทำไมบ้านแกอยู่ดีอ่ะ
ฉันเข้าไปดูบ้าน Oh my god กาน มันยังเหลือประตูแล้วฉันก็เปิดประตูเข้ามาทำไมบ้านฉันมันเป็นอย่างงี้วะเนี่ย
บ้านฉันพังหมดเลยโอเคฉันจะขอพรตุ๊กตาอีกครั้งแล้วกันเออเอาตองตุ๊กตาหายไปไหนแล้ววะ
งั้นทำตุ๊กตาฉันหายได้ยังไงมันคือตุ๊กตาวิเศษเลยนะเว้ย
ไม่เมื่อกี้มันก็เกาะไหล่ฉันอยู่นี่ไม่รู้มันหายไปไหนอ่ะตุ๊กตาแกกลับมาซ่อมบ้านฉันก่อนไม
คือ แกต้องสร้างบ้านใหม่เลยนะเนี่ย
่ โอ้ยฉันไม่ทำเว้ย